ดีเจเพชรจ้าขอพูดบ้าง หลังทัวร์ลงไม่ชอบคนแต่งตัวโป๊แจกฟรี กลายเป็นดราม่าใหญ่โตขึ้นมาทันที เมื่อทางด้านดีเจเพชรจ้าได้มาออกรายการคุยแซ่บโชว์ และมีบางช่วงบางตอนที่ดีเจเพชรจ้าพูดถึงการแต่งตัวของอดีตภรรยานิวเคลียร์ทำให้ทัวร์ลงอย่างหนักกับประโยคที่พูดว่าไม่รู้สึกอะไรแล้ว เพราะเดิมทีสเปคของตัวเองไม่ชอบแบบวับวับแวมแวมพอเขาเป็นสายเซ็กซี่ก็ไม่ได้รู้สึกอะไร อีกทั้งเคยทำข้อตกลงก่อนคบกันไว้เมื่อ 10 ปีก่อนว่าไม่ชอบให้แต่งตัวแบบนี้ เพราะตัวเองเป็นคนขี้หวง อยากเห็นความเซ็กซี่ของแฟนแค่คนเดียว ไม่ชอบแจกฟรี ตกลงกันมาแบบนี้ ตอนนี้มันก็ดีนะ ทำให้เรารู้สึกไม่ตรงสเปคเราไปแล้ว ถ้าในทางกลับกันเขาเรียบร้อยทุกวัน อาจจะทำให้ใจสั่น ถ้าไปในทางที่ไม่ใช่สเปคเราต่อไปแล้ว ยิ่งทำให้เราไม่รู้สึกอะไร งานนี้เมื่อทัวร์ลงอย่างหนัก ดีเจเพชรจ้าก็ได้ออกมาเคลื่อนไหว ออกมาชี้แจงอย่างโดยด่วน ผ่านทางอินสตาแกรมระบุแคปชั่นว่า เพจบางเพจก็ตัดแต่คำแรงๆมาลง ให้คนมาด่าเฮียเล่น ไม่เป็นไร ขอเฮียเล่าให้ฟังบ้าง ขอบคุณทุกคนที่ส่งกำลังใจมาให้นะครับ พร้อมอธิบายว่าตื่นมารถทัวร์มาลงหน้าบ้านเลยครับ ก็ขอพูดบ้างหลังไปออกรายการคุยแซ่บโชว์ สัมภาษณ์ 1-2 เรื่อง แต่รถทัวร์ลงเพราะเพจบางเพจได้ตัดข้อความสั้นๆมาลง ทำให้ที่ต้องออกมาพูด เพราะ FC หลักเขาเข้าใจผิด หรือคนไหนอ่านแล้วเข้าใจผิด ความหมายเข้าใจได้หลายทิศทางมาก เรื่องแรกแต่งตัวโป๊แจกฟรี คนที่แต่งงานอย่างเฮีย บอกเขาเสมอว่าอย่าแต่งตัวโป๊เลยแจกฟรี คือไม่อยากให้แต่งตัวโป๊ไม่อยากให้ใครมาเห็นของเราฟรีๆ แต่ตอนนี้เขาอยากแต่งอะไรก็เรื่องของเขา ส่วนตัวเขาจะใส่อะไรไม่ติดเลย สาวๆใส่บิกินี่นี่สวยดี เซ็กซี่น่ารัก ไม่ได้บอกว่าไม่ชอบ ชอบ แต่ถ้าแต่งงานกันแล้ว ดิวตั้งแต่ตอนนู้นก็ไม่อยากให้แต่ง ไม่อยากให้เปิดให้ใครดูฟรีๆ ไม่ได้หมายความว่าคนใส่บิกินี่แจกฟรี แค่เราไม่อยากให้ใครมาดูของเราฟรีๆ ทำไมใช้คำว่าฟรีๆ เพราะยุคของเฮีย บางครั้งเราเคยทะเลาะกันเรื่องเขาจ้างให้ใส่เซ็กซี่หน่อย เป็นเรื่องของงาน เราไม่ว่า แต่ถ้าไม่มีอะไรก็ไม่อยากให้เขาเปิด นั่นมันเรื่องในอดีต ไม่ใช่ปัจจุบัน ไม่ได้หมายถึงสาวๆใส่บิกินี่แล้วก็ดูดี ไม่ใช่เรื่องดี อีกเรื่องก็คือที่บอกว่าไม่อยากแต่งงานมาก่อน ก็พูดไปตรงๆว่าผู้ชายอย่างเราก่อนจะมีน้องนิว เราไม่เคยอยากแต่งงานเลย เราเป็นแบดบอย แต่เราก็เคยมาออกรายการเยอะแยะแล้วว่าเราผ่านวิกฤตกันมาเยอะ จนสุดท้ายโอเค เราแต่งงานกันนะครับ แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าที่แต่งงานมาไม่อยากแต่ง มันไม่ใช่ ที่แต่งงานมาคือถูกแล้ว คือแต่ง แต่ที่ไม่อยากแต่งคือก่อนที่จะมาเจอน้องนิว นี่ก็เป็นประเด็นที่อยากจะอธิบายพอสังเขปละกัน ว่ารถทัวร์มาลงทำไม ผมไม่ได้ไปต่อว่าอะไรสาวๆที่ใส่บิกินี่เลย มันก็ดูน่ารักดี เพียงแต่ว่าเป็นรสนิยมของผม ถ้าเป็นแฟนกันก็หวง ก็แค่นั้นเองครับ ไม่ได้มีอะไร ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com